สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องเนาะ ครับ หลังจากที่คลิปแรกที่ลงไปเป็นตำลาวพ่อไพบูลย์สายบนเด้อครับพี่น้องสายบน ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็มีลงรางคือกัน เลขของพ่อไพบูลย์ลงไปก่อนหน้านี้แล้วครับผม คลิปนี้ก็มานำเสนอ ตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องตำลาวรวมเซียนไม่ว่าจะเป็น ที่เด็ดเซียนกระทุ่มแบนว่าหันกับสามตัวสองตัวแตกเลยครับพี่น้องอาจารย์เอ พี่ประกายอีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะอยู่ในคลิปนี้เด้อครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ครับมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งจะมาแจ้งครับพี่น้องเนาะครับนำเชียร์พารวย ไม่มีลายกลุ่มเด้อครับผมไม่มีลายกลุ่มครับนำเชียร์บ่ได้เฮ็ดลายกลุ่ม ครับบ่ได้อ่าให้แนวทาง ทางกลุ่มครับผมทางไลน์บ่มีครับ มีแต่นำเสนอที่ YouTube นำเชียร์พารวยเท่านั้นครับพี่น้องเนาะครับบ่ได้ตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมาเด้อครับผมครับ นี่แหละครับ เอา จังใดกับพี่น้อง เอฟ ซี กับติดตามทาง YouTube อย่างเดียวครับผม กับมีเลขอันใดมากก็สิลงอยู่ในนี่แหละครับพี่น้องเนาะบ่ได้ไปลงทางอื่นครับผม กับพี่น้อง เอฟ ซี สงสัยหยังกับโทรมาได้เด้อครับผม ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม สำหรับคลิปหน้า เลขปู่ลพบุรีครับพี่น้องเนาะเลขปู่ลพบุรีครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับผมว่าหันปู่เขาศูนย์ สอง สอง ศูนย์ครับสามตัวปู่ว่ามางวดนี้อย่าเผลอครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้า เอาคลิปนี้ไปเบิ้งชุดสรุปกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับงวดว่างหันที่ว่า แตก สองตัวบนล่างสองเซียนนะครับผมอาจารย์เอครับพี่น้องเนาะ ทั้งหกหกและศูนย์สอง ครับงวดนี้อาจารย์เอให้เด่นสาม สี่ ห้าครับ เลขวิ่งเก้ากับหนึ่งครับ หรือว่าเลขติดครับพี่น้องเนาะ สองตัว เป็นบนล่างได้ครับผม สาม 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 สี่ สาม ห้า สี่ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง และสอง เก้าครับ ตัวเน้นก็จะมีสามห้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง หนึ่งครับ นี่นะครับ เซียนกระทุ่มแบนกระแตกคือกันครับพี่น้องบนล่างเลยครับ สามตัวนำวันนี้เพิ่นเด่นแปดเก้าสองครับระวังให้ดีแปดเก้าสอง สามตัวบนสามเก้าสองหกแปดแปด หกเก้าสี่ สองสี่หกครับผม
หวยไทย
หวยไทยตัวนี้โบแน่ได้ครับพี่น้อง สองตัวบนล่างแปดหกแปดสองเก้าสอง ศูนย์หกศูนย์แปดเก้าแปด เบิ้ลแปดแปดและสองสอง ครับ พี่ประกายครับพี่น้อง หลักร้อยว่าหันเขา งวดนี้บนวิ่งหกกับเจ็ดหลักสิบ สองตัวบนหกสามหกห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเน้นหกสามหกห้า สามตัวบนหนึ่งหกสามหนึ่งหกห้า หลักร้อยเก้ากับหนึ่งเน้นเก้า สองตัวล่างสามเก้าและห้าหนึ่ง เน้นสุดๆห้าหนึ่ง อาจารย์สุเมธหกกับเจ็ดเน้นหกครับผม
หกอีกแล้ว
หกสามเจ็ดสาม หกสี่เจ็ดสี่หกห้าเจ็ดห้าเน้นหกสามและ หกสี่ครับผม
หกสี่หวยไทยดิเท่า
อืม
หกสี่สี่หก
พ่อกระนวลเด่นบนล่างสูตรที่หนึ่งห้ากับหกสูตรที่สองห้ากับหกเอาตรงกัน หลักร้อยศูนย์หนึ่งสอง เด่นบนล่างห้าแปดเก้าครับ
บ่ประกบคู่
คนโคราชครับพี่น้องว่าหัน เข้าที่หก งวดนี้ห้าหกเจ็ดครับพี่น้องห้าหกเจ็ด สองตัวมีห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกสอง หกห้าหกเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้า เน้นหกสองและเจ็ดสองครับ
หกอีกแล้วเท่า
นั่น ว่าหันกับหกครับพี่น้อง
อืม
พี่ปูนาครับพี่น้องเนาะ ครับพี่ปูนา หลักสิบล่างหกเจ็ดแปดหนึ่งครับหกเจ็ดแปดหนึ่ง
โอ้
หลักหน่วยล่างห้ากับศูนย์ กันบนน้ำเด้อครับพี่น้อง หกห้าหกศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์แปดห้าแปดศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ มีหกห้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์แล้วกันหนึ่งศูนย์ตัวเน้น แต้มล่างครับพี่น้องเจ็ด แต้มล่างสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับผม แต้ม แต้มล่างจะมีเด็กหกตัวครับผมพี่น้องเนาะแต้มร่วมส่วนตัวเด่นบนคือหกกับหนึ่งครับ อาจารย์จิตวีรศักดิ์พ่อหันศูนย์สองลงล่าง เหมือนพ่อไพบูลย์ หลักหน่วยบนหก หลักหน่วยบนสองกับเจ็ดครับผม สองตัวบนสามเจ็ดสี่เจ็ด เก้าสองเก้าเจ็ดและสามสอง เน้นเก้าสองเก้าเจ็ด สามตัวบนห้าเก้าสองห้าเก้าเจ็ด สี่เก้าสองสี่เก้าเจ็ด หน่วยล่างสี่กับห้าได้ครับผมหลักลอย สามห้าสามสี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่และสี่ห้า เน้นเจ็ดสี่และเจ็ดห้า อาจารย์ประสิทธิ์มหันขึ้นบนครับผม เพิ่นก็เลยว่ากันบนนำ สองกับเก้าเน้นสองครับ หนึ่งสองสี่สองห้าสองตัวเน้น เจ็ดสองหนึ่งเก้า สี่เก้าห้าเก้าและเจ็ดเก้า กันบนด้วยครับพี่น้องเนาะไม่ต้องกลับ พ่อจอยครับผมเด่นศูนย์แปดสองเน้นแปด ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สามแปดสองแปดเจ็ดแปด เก้าแปดสองเก้าสองหนึ่งเบิ้ลแปดแปด ก็มีตัวเน้นคือศูนย์ศูนย์กับเจ็ดแปดครับ อาจารย์เอกศูนย์หนึ่งสองครับผม ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์แปดศูนย์เก้า สองสามสองสี่สองแปดสองเก้า แล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เอามาทบทวนครับพี่น้องบัดนี้ สามสำนัก เบิ่งภาพรวมแล้ว หกก็ยังโดดเด่นอยู่ครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับ
ของเฮานี่สิส้น ห้าหกแปด เอ้ยเจ็ดอีกเท่า
ห้าหกเจ็ดแปด
อืมห้าหกเจ็ดแปดวิ่นกันซะล่ะ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปดได้ครับผม
วิ่นกัน
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวรวมเซียนครับก็ถือว่า หกเจ็ดแปดก็ยังถือว่าเด่นอยู่ครับพี่น้องหกเจ็ดแปด ครับลอง พิจารณาเปรียบเทียบเบื้องเอาครับพี่น้อง ก็มา นำเสนอรวมเซียนให้พี่น้องที่ได้รับชมกัน เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน เก้ากรกฎาคมหกสิบแปดตำลาวสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ